Cut หนึ่ง take หนึ่ง
ให้เขาสั่ง action ก่อน
Scene สิบสี่ scene เหล้า cut หนึ่ง take สอง
สวยเจ๊เจ๊สวยเช่นเราแน่ครับ
บ่ได้ ของเก่ายังบ่ทันคืนอยู่ไปหาของเก่ามาคืนก่อน
ได้บาท
ห้าร้อย
เออซื้อสดกันได้
เอาเท่าไหร่
ขวดไงขวดหนึ่ง
ร้อยเศร้า
ครับผมแป๊บนึงเจแป๊บนึงครับพี่จะแบ่งเลยแหละเจ็ดแปดเก้าสามสิบสองบาทพี่
นี่สามสองบาท เอากับหนึ่ง
การบึ้งกันหาสิบบาท
อีกน้อยหนึ่งเทออกเทออก
สามสิบห้าบาทอ่ะ
อีกน้อยหนึ่งนะเจ๊อีกติ้งเดียวให้ข่อยซะ
สามสิบสี่ไปสามสิบสี่
โอ้โพดแล้วโพดแล้ว
สามสิบสามบาทแล้วบ้าง
โอ้ย
แล้ว
เอามีทางเลือกเหรอพี่
อีหยัง
นี่
โอ้เสามากินเสา
ฉลาด
เอ้ยอีเจ๊หามึงเอ้ยเจอกันเจ๊เจอกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย